ทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel Hero Channel.
สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับนี่คือแฟนเพจของเรานะครับเรียนเชิญกดไลค์ด้วยนะครับ
Hero Channel ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่ท่านกดไลค์เท่ากับว่าท่านได้มีโอกาสที่จะบอกบุญ
ถูกแล้วค่ะพี่เก่ง
ทำบุญแล้วก็บอกกล่าวคนอื่นว่าวันนี้นั้นมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอาละครับ วันนี้น้องโอปอพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะพี่เก่งวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคนที่ทำความดีเป็นอีกหนึ่งจิตอาสาของเราค่ะ
เอาละครับ วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับสัมภาษณ์เป็นโฟนอินนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สัมภาษณ์ใครครับ
สัมภาษณ์กับท่านนี้เลยค่ะ คุณอธิตารอดสมนามค่ะ จากมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กหรือมพดค่ะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานสื่อสารสังคมค่ะ คุณอธิตาคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ รบกวนพูดเสียงดังนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเก่งไกรวิทย์นะครับ
สวัสดีค่ะ โอปอลวรรัตน์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เราอยู่ในครับผมเราอยู่ในรายการข่าวความดีครับ วันนี้นะครับขอทำความรู้จักกับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กหรือตัวย่อว่ามพดนะครับ
ค่ะ
คุณอธิตารอดสมนามนะครับหัวหน้ากลุ่มงานสื่อสารสังคมเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่ามูลนิธิของท่านเนี่ยนะครับทำงานด้านไหนแล้วก็ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างไรครับ
เชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ มูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะคะ หรืออย่างที่บอกก็คือตัวย่อคืออ่ามพดค่ะ เราก่อตั้งมา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราเอ่อค่ะ เราทำงานในเรื่องของพัฒนาการเด็กทั้ง รอบด้านเลยนะคะ ทั้งด้านทั้งร่างกายของเด็ก ใจอารมณ์และสังคมค่ะ โดยทำงานเพื่อแก้ปัญหากลุ่มเด็กต่างๆนะคะ เราก็จะมีทั้งเด็กยากจนในชนบท แรงงานเด็ก เด็กในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็เด็กที่ได้รับผลกระทบต่างๆ
ค่ะ
เช่นเด็กในชุมชนเมือง เด็กที่ถูกละเมิดค่ะ
อืม อืม ค่ะ
ครับ ทำงานมาหลากหลายรูปแบบแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยจะเน้นไปที่เด็ก เล่าให้เราฟังนิดนึงครับเราเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะฮะ
ใช่ค่ะเด็กและเยาวชนค่ะ ค่ะ
นะครับพาเราไปดูส่วนต่างๆของท่านนิดนึงครับมีส่วนไหนอยากจะแนะนำให้เรารู้จักเป็นพิเศษไหมครับกับโครงการของท่านครับ
ค่ะ ตอนนี้เราทำในส่วนของงาน เอ่อ ช่วยเหลือคุ้มครองเด็กค่ะ เราก็จะมีในเรื่องของการสนับสนุนทุนการศึกษา
ค่ะ
การวิจัยต่างๆ การช่วยเหลือแรงงานเด็ก แรงงานเด็กก็จะมีทั้งเด็กไทยและเด็กต่างชาตินะคะ ส่วนที่สองก็คืองานพัฒนาเด็กเนี่ย เราจะเน้นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทำกับเด็กค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของพื้นที่สร้างสรรค์สำหรับเด็กที่เราดัดแปลงเรื่องของการเล่นนะคะ มาเป็น มาเป็นหลักสูตรเพื่ออบรมให้คุณครูหรือผู้ดูแลเด็กเนี่ยค่ะ ทำกิจกรรมกับเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ
อ๋
ก็จะมี
อืม
อ
ทั้งค่ะค่ะ
ดีครับดีครับต่อเลยฮะ
ค่ะ ก็จะมีตอนนี้ที่มูลนิธิเราทำเด่นๆนะคะ นอกจากการเล่นที่เราทำในเรื่องของพื้นที่แล้วค่ะ เราก็ยังมีในเรื่องของสื่อสร้างสรรค์สำหรับเด็กค่ะ
ครับ
ว่ากลุ่มเด็กเป้าหมายเราเนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วว่าเด็กเราจะหลากหลายนะคะ เราก็จะให้เด็กๆแต่ละพื้นที่เนี่ยค่ะทำสื่อออกมาเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นหุ่นเงาบ้าง
ค่ะ
ละครหน้าขาวบ้าง หรือว่าทำเป็นหนังสั้นซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีเข้ามามากมายอะค่ะ เด็กๆมีโทรศัพท์คนสามารถมาตัดเป็นคลิปวิดีโอได้ แล้วก็เผยแพร่ขึ้น YouTube ได้อะค่ะ อย่างเด็กๆเนี่ยเขาจะทำคลิปแนะนำงานเขาทำแนะนำงานอาสาสมัครที่เขาทำในพื้นที่ต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ดีมากๆเลยครับ น่าสนใจฮะ อ่ะ
และ
เชิญครับ
และอย่างกิจกรรมล่าสุดนี้มีอะไรบ้างคะ นำเสนอได้เลยค่ะ
กิจกรรมล่าสุดเรามีโครงการกับสำนักงานส่งเสริมสุขภาพนะคะ ก็คือสสสนะคะ
ค่ะ
เราก็จะมีในเรื่องของพื้นที่ติดยิ้มอะค่ะ
อ๋อ
เราจะมีหลายพื้นที่มากที่ทำนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นศรีสะเกษติดยิ้ม อันนี้ทำที่พื้นที่จังหวัดศรีสะเกษอะค่ะ โดยความร่วมมือของโรงเรียนต่างๆ
ครับ
ค่ะ
นะคะ เราก็แนะนำในจังหวัดมีของดียังไง มีพื้นที่สำหรับเด็กยังไงนะคะ อันนี้ที่ที่ศรีสะเกษ แล้วถ้าอย่างในชุมชนเมืองเนี่ย เราจะมีในเรื่องของรองเมืองเดินยิ้มค่ะ ซึ่งเรามีพื้นที่ของ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มูลนิธิอยู่ตรงวัดดวงแขค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าชุมชนดวงแข อันนี้เราก็ไปทาสีกำแพงหัวลำโพงกันมาค่ะ โดยความร่วมมือของการรถไฟแห่งประเทศไทยอะค่ะ แล้วก็อาสาสมัครต่างๆเนี่ยระดมทุนการระดมกันวาดภาพนะคะ มีอาจารย์จากจุฬามาวาดให้
ค่ะ
ถ้าเกิดใครผ่านไปแถวหัวลำโพงตอนนี้กำแพงหัวลำโพงตรงเส้นถนนรองเมืองจะเปลี่ยนไปอะค่ะ
อืม
ครับ
เรามีการระดมอาสาสมัครมาทาสีมาวาดรูปกันนะคะ
ครับ ยังมีเวลาอีกนะครับ ลองประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมได้อีกครับว่าโครงการอะไรที่ทางมูลนิธิได้ทำเพื่อสังคมนะครับ
ค่ะ ค่ะในในส่วนขอต่อในเรื่องของรองเมืองเริงยิ้มแล้วกันนะคะ เพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เราเราได้ได้รับความร่วมมือหลังจากที่เราได้อาสามาทาสีนะคะ แล้วก็เราจะทำกิจกรรมเปิดชุมชนนะคะ เปิดชุมชนว่าในชุมชนในละแวกรองเมืองที่มูลนิธิมีศูนย์ตั้งอยู่เนี่ย แล้วทำงานกับชุมชนกับเด็กในชุมชนเนี่ย ตอนนี้เราจะมีการเปิดชุมชนประมาณตอนนี้ที่คุยกันไว้คร่าวๆ น่าจะเป็นช่วงหลังวันเด็กอะค่ะ จะเปิดให้ชุมเปิดเป็นงานใหญ่เลยนะคะ
ค่ะ
จะมีงาน street fair food และวัฒนธรรมต่างๆ ที่เด็กๆในชุมชนนำผลงานมาแสดงอะค่ะ เราอาจจะเรียนเชิญไปในรายการหรือผู้ฟังอีกทีนึงอะค่ะ ว่าเชิญมาร่วมงานกัน เดี๋ยวจะกำหนดวันที่แน่นอน ส่วนในในในส่วนของงานอาสาสมัครต่างๆเนี่ยเราก็ยังทำกิจกรรมอะค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรารับอาสาสมัครอะค่ะมาช่วยกิจกรรมในส่วนของการสอนภาษาไทยให้เด็กต่างชาตินะคะ ในพื้นที่การทำงานของมูลนิธิเนี่ยจะคืออย่างที่บอกพื้นที่เรามีหลายพื้นที่อะค่ะทั่วประเทศแต่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะก็คือเด็กและเยาวชนแล้วก็ลูกหลานแรงงานที่ตามมาอยู่ในประเทศไทยอะค่ะเพราะฉะนั้นที่สมุทรสาครเนี่ยค่ะเราเปิดรับอาสาสมัครมาสอนมาสอนหนังสือภาษาไทยให้เด็กๆเพื่อเตรียมความพร้อมที่เขาจะเข้าโรงเรียนในประเทศไทยอะค่ะอันนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เรากำลังผลักดันอยู่อะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เมื่อสักครู่นี้คุณอาทิตาพูดถึงในเรื่องของอาสาสมัครใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่หรือว่าใครก็ตามที่สนใจอยากเป็นอาสาสมัครอยากเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิค่ะ
ค่ะ
สามารถสมัครหรือว่าติดตามได้ช่องทางอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ถ้าช่องทางอาสาสมัครของมูลนิธิก็จะมีเว็บไซต์ของมูลนิธินะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็คือ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 I นะคะ A M P H I L D คือ ดับเบิลยู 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 I N C H I นะคะ dot org
ครับ
นะคะแฟนเพจก็แฟนเพจมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กเลยค่ะ
ค่ะ
เราจะมีอัปเดตข้อมูลและข่าวสารกิจกรรมต่างๆ
เอ่อ ครับอยากทราบเพื่อให้ผู้ที่สนใจเป็นอาสาสมัครเนี่ยนะครับได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับคนจะมาเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กมพดเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อย่างแรกเลยคือมีใจค่ะ มีใจในเรื่องงานอาสาค่ะ เพราะเราเราทำกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ถ้าคุณมีใจมาเนี่ยค่ะ กิจกรรมเราเนี่ยสามารถทำกับเด็กๆได้อย่าง เราจะมีพี่เลี้ยง
อืม
มีผู้ดูแลอาสาสมัครคอยให้ความช่วยเหลือ คอยอำนวยความสะดวกให้ค่ะ ถ้าคุณมีใจ มีเวลา มีความพร้อม เราก็มาร่วมกันลงมือได้เลยค่ะ เราจะมีการเทรนให้อาสาสมัครก่อนว่ากิจกรรมที่เรารับอาสามาช่วยเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง เราจะมีการพูดคุยกันว่าอาสาทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
โอเคสมมุตินะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
สมมุติว่าอ่ะน้องโอปอโทรหาแล้วบอกว่าโอปออยากเป็นอาสาสมัครหน่อย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ สมมติว่าโอปออยากเป็นอาสาสมัครค่ะคุณอาทิตาคะแต่ว่าอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการเป็นคุณครูสอนเลยแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามีใจอยากสอนค่ะคุณอาทิตา
อ่า คุณอาทิตาลองสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมฮะ
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ น้องโอปอสะดวกวันไหนคะ ที่จะมาสอนอาสาสมัคร
สะดวกวัน ค่ะ
ค่ะ
สะดวกวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อ ถ้าเสาร์อาทิตย์ตอนนี้จะแนะนำกิจกรรมเป็นพื้นที่ที่ศูนย์ดวงแขกับ ศูนย์ดวงแขอยู่ตรงหัวลำโพงนะคะ กับที่สมุทรปราการค่ะ เราก็จะมีกิจกรรมเตรียมความพร้อมสอนเด็กๆอะค่ะ โดยกิจกรรมที่มาทำเนี่ยอาจจะเป็นการสอนง่ายๆค่ะ สอน
ค่ะ
เอ่อก็กอไก่ถึงฮอนกฮูกสอนเด็กๆอ่านก่อนนะคะ แล้วก็มีสอนหัดเขียนบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะเด็กๆส่วนใหญ่ที่ที่เนี่ยที่ทำกิจกรรมกับเราเนี่ยจะไม่ได้ได้เข้าเรียนในโรงเรียนในระบบอะค่ะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่พาลงชุมชนมีล่ามให้อะค่ะ ถ้าสำหรับเด็กที่เราไปสอนเป็นเด็กต่างชาติอะค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ส่วนตัวปอจะต้องเตรียม ถ้าสมมติว่าโอปอมีใจอยากเตรียมอุปกรณ์มาเองต่างหากแบบนี้สามารถติดต่อสื่อสารกับทางมูลนิธิได้เช่นกันใช่ไหมคะ
ตามเอ่อเตรียม
ใช่ค่ะ
อืม
อะไรโอโอปอต้องเตรียมอะไรบ้างครับถ้าสมมุติโอเคเวลาได้
เราจะมี ค่ะ
ค่ะ
ก็มีจริงๆอุปกรณ์จริงๆของมูลนิธิเราก็จะเตรียมให้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอาสาสมัครเนี่ยมีมีในส่วนของแผนการสอน มีรูป
ค่ะ
มีสมุด หรือมีหนังสือการ์ตูนเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เตรียมมาเสริมได้
ครับ
แล้วก็มาคุยกันกับเจ้าหน้าที่
อ๋อ
ค่ะ สีปากกาดินสอเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีให้ แต่บางส่วนเนี่ยส่วนใหญ่อาสาที่มาเนี่ยก็อยากทำบุญนะคะ
อ๋อ
เขาก็จะเตรียมมาเองด้วยบางส่วน
หรืออย่างนี้ค่ะพี่
แล้วก็มีขนมติดไม้ติดมือมาฝากเด็กๆเวลาเรียน
ค่ะ
ครับ
เป็นเหมือนของรางวัลนะคะ เป็นแรงจูงใจให้เด็กๆทำ กิจกรรมอะค่ะ
อ๋อ
อ๋อค่ะ
ดีครับดีครับพูดถึงว่านะฮะเราทุกคนเนี่ยสามารถเป็นอาสาสมัครได้ก็มีอาสาสมัครที่เข้ามาเนี่ยทุกเพศทุกวัยไหมครับ
อ๋อทุกวัยเลยค่ะตอนอย่างเราระดมทุนเอ้ยระดมที่ทาสีกำแพงอะค่ะ
ครับ
ก็จะมีน้องๆตามตามรุ่นพี่มาอยากทาสีด้วยอยากมาช่วยงานมูลนิธิก็จะมีตั้งแต่ประมาณห้าขวบอะค่ะตามคุณแม่มาทาสีกำแพงเราก็เขาก็ช่วยได้เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นช่วยมาเสิร์ฟน้ำให้พี่ๆอาสาสมัครคนอื่นหรือว่าช่วย
ค่ะ
อืม
มาล้างแปรงเอ่อช่วยมา
อื
ครับ
ล้างแปรงทาสี
ม
แต่แปรงแบบเป็นสีน้ำนะคะไม่ใช่สีน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาช่วยกันแล้วก็อย่างรุ่นรุ่น
ค่ะ
เอ่อเรียกว่ารุ่นคุณลุงคุณป้านี่ก็มีอะค่ะก็จะมาแบบถ้าเกิดว่าไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ยไม่ไหวในการออกแดดอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยช่วยในเรื่องของการเสิร์ฟการให้กำลังใจการบริการนะคะ
ครับ โอเคนะครับวันนี้ <clears throat> สถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดีนะครับ Hero Channel กับข่าวความดีนะครับ
ค่ะ
ได้ขอทำความรู้จักนะครับกับมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็กนะครับ โอกาสหน้าเป้าหมายของเราก็คือเราอยากจะเรียนเชิญนะครับมาที่สถานีของเรานะครับ เรียนเชิญทั้งนะครับคณะกรรมการนะครับแล้วก็จิตอาสานะครับเข้ามาได้ตลอดเลยจะประชาสัมพันธ์โครงการเพื่อสังคมใดๆก็เข้ามาประชาสัมพันธ์ได้เลยที่นี่นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยอะค่ะ
นะครับแล้วก็
ก็ขอเชิญไว้ล่วงหน้าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวงานที่เราจะเปิดกำแพงรองเมืองเชิญยิ้มอะค่ะเดี๋ยวอาจจะเชิญไปที่ขอ
ครับ ครับ ครับผมต้องต้องขอ
ค่ะ
อนุญาต
อนุญาตเรียนเชิญเช่นกันครับก็คือว่าเอ่อเชิญมาที่สตูดิโอของเรานะครับเพราะว่าเรามีเอ่อความพร้อมและเราก็อยากที่จะนำเสนอตรงจุดนี้อย่างเต็มที่เราเป็นสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี
เพื่อได้
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะฮะคุณอธิดาอธิตารอดสมนามนะครับหัวหน้ากลุ่มงานสื่อสารสังคม
ค่ะมูลนิธิ
จาก มูลนิธิเอ่อเพื่อการพัฒนาเด็กนะฮะขอบพระคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เป็นไงครับน้องโอปอครับ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งจิตอาสาค่ะที่ทำเพื่อเด็กและเยาวชนด้วยค่ะแบบนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบอย่างที่ดีเลยค่ะกับการทำความดีค่ะ
อ่าโอเค ครับผมติดตามกันนะครับกับที่นี่นะฮะสถานีทีวีดาวเทียมแห่งความดี Hero Channel นะครับว่าเราจะนำเสนอเรื่องราวข่าวดีอะไรในรายการนี้
Hero Channel ค่ะ ค่ะ
ข่าวความดีครับ